สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็น Nissan Almera สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว low สุดต่ำนะครับ ก็คือยังใช้กุญแจบิดสตาร์ทอยู่ มาเปลี่ยนเป็นระบบ smart key เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ก็คือจะได้รีโมทในทรงตัว Nissan นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Keyless Go นะครับ ก็คือเดินเข้าไปใกล้รถ รถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับ พร้อมกับมีไฟเลี้ยวเตือนสัญญาณ ว่ารถปลดล็อกแล้วนะครับ จะดัง มีไซเรนดังสองครั้ง ก็ข้างในก็ตัวฝา cover นี้จะมาปิดแทนรูกุญแจเดิมนะครับ ปกติตัวนี้ก็ยังเป็นกุญแจเสียบใช้ไขอยู่นะครับ ตัวนี้ เรามาดูภายในนะครับว่า push start ติดตั้งแล้วจะได้อะไร รีโมทที่ได้ก็จะเป็นตรงรุ่นตัวนิสสันเป็น keyless นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกุญแจซ่อนอยู่ด้านใน ส่วนตัวรีโมทเดิมของลูกค้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นดอกพับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สั่งล็อกรถปกติ ล็อกคลายล็อกปกติ รีโมทใหม่ อันนี้ที่ทำเพิ่มมาใหม่นะครับ ล็อกคลายล็อก แต่จะมีเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ พร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว ตัวปุ่มสตาร์ทก็ติดตั้งเหมือนตำแหน่งของตัวท็อปนะครับ ตัว push start นี้ก็สามารถออกแบบตัวปุ่มได้นะครับว่าชอบหน้าตาปุ่มแบบไหนนะครับ มีปุ่มให้เลือก การใช้งานก็เหมือนตัวท็อปนะครับ ก็คือเหยียบเบรกแล้วกด push start ได้เลย ระบบฟังก์ชันในรถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าและพร้อมวิทยุนะครับ ข้อดีของตัว smart key ก็คือสามารถล็อกประตูอัตโนมัติได้ กรณีที่เราต้องการล็อกประตูรีโมทเดิมเดี๋ยวมาดูรีโมทเดิมความแตกต่างนะครับรีโมทเดิมเวลารถเครื่องยนต์ติดแล้วรีโมทก็จะใบจะไม่สามารถทำงานได้ข้อดีของตัวรีโมทตัว smart key คือเราสามารถล็อกรถกรณีถ้าเกิดมีลูกหลานหลับอยู่ในรถนะครับ เราต้องการจะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก็สามารถออกไปแล้วก็ล็อกรถจากข้างนอกได้ กลับมาก็ปลดล็อกใช้งานได้สะดวกนะครับผม ส่วนระบบเกียร์ก็สามารถจอดได้ในตำแหน่งเกียร์ N ซึ่งปกติแล้วตัวรถจะบังคับให้เราจอดที่ตัว P มันนั้นจะดึงกุญแจออกไม่ได้ อันนี้สามารถจอดในเกียร์ N ได้นะครับ ก็สะดวกสบายสำหรับท่านที่ต้องจอดขวางเขา หรือจอดหน้าบ้านที่จอดทุกวันนะครับผม ช่วงที่เราเหยียบเบรกครั้งแรกขับรถออกไปรถจะล็อกอัตโนมัติให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีระบบล็อกอัตโนมัติมาให้ ตัวนี้ก็สะดวกสบายในการใช้ล็อกอัตโนมัติ แล้วก็จะปลดล็อกอัตโนมัติตอนที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ อ่าล็อกก็จะปลดอัตโนมัติให้นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่นะครับ สตาร์ทก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม ใช้งานได้ง่ายดายนะครับผม ฟังก์ชันของรีโมท ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับ ระบบเปิดฝาท้ายก็คือกดแช่เอาไว้สามวิ ก็เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ปุ่มฝาท้ายสามารถเปิดได้กรณีที่เครื่องยนต์ติดอยู่ด้วย ซึ่งรีโมทเดิมไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานสะดวกสบายกรณีเรา เราพกรีโมทออกไปข้างนอกแล้วก็สามารถกดเปิดประตูเปิดกระโปรงท้ายได้เลย เมื่อเราปลดคลายล็อกระบบตัวปุ่ม Push Start ก็จะเป็น Welcome Light นะครับผม ก็จะเป็น Welcome Light ให้เรารู้ว่าตอนนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ ในขณะที่เราล็อกรถ ระบบไฟทุกอย่างตัวปุ่มก็จะโดนตัดทิ้งไป ครับผม รวมทั้งหน้าปัดทุกอย่างทั้งหมดก็จะตัดทิ้งไป นี่เป็นระบบของเขานะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับโหมดสั่งสตาร์ทนะครับ ในระยะไกลก็ได้ประมาณที่ สามสิบเมตรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูภายในรถนะครับ กดปุ่มล็อกค้างเอาไว้นะครับ สามถึงห้า วิก็จะเข้าโหมดสั่งสตาร์ท หลังจากสตาร์ทเครื่องติดแล้วระบบฟังก์ชันก็จะล็อกรถอัตโนมัติให้นะครับ ก็คนอื่นไม่สามารถที่จะเข้ามาในรถได้นะครับผมถ้าเข้ามาในรถรถก็จะดับทันทีพร้อมกับตัวปุ่มสตาร์ทก็จะล็อกระบบไว้ให้ไม่สามารถจะสตาร์ทได้แล้วก็จะมีเสียงไซเรนเตือนว่ารถโดนบุกรุกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะอนุญาตเปิดรถ ให้ดูนะครับ ก็จะร้องเตือนแต่ตอนนี้มันเจอกุญแจมันก็เลยร้องไม่ยาวนะครับผมพอมันเจอกุญแจซะก่อน ใช้งานได้ฟังก์ชันประโยชน์ได้มากกว่าตัวท็อปที่ซื้อออกศูนย์นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับผมชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ